เช้าแล้วเหรอ นี่ไม่อาบน้ำเลยเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ใจเราสะอาด กี่โมงแล้วเนี่ย 01:80 8:10 เฮ้ย
สายแล้ว
แฟ้มชันสูตรร้อยตำรวจเอกนิติ
ในดิน
นี่พอเลยนะ แค่เมื่อคืนก็พอแล้ว ฉันไม่มีทางไปส่งเธอหน้าโรงพักแน่นอน
นี่ฉันรู้แล้วนะว่าทำไมทุกคนถึงไม่อยากพูดเรื่องดอกไม้จันทน์ที่อยู่ในปากของนายผาดอะ เพราะบนศพของสารวัตรนิติก็มีดอกไม้จันทน์อยู่ด้วยเหมือนกัน
นี่จ่าสุพัฒน์เป็นคนบอกเธอ
มีอะไรเหรอ
คืนก่อน มีคนเข้ามาในบ้านฉัน ฉันเห็นว่าตู้เอกสารไม่ได้ถูกรื้อค้น ก็เลยไม่ได้เปิดดู
คนร้ายไม่อยากให้นายเปิดดูต่างหากอะ มันรู้ว่าถ้านายเห็นว่าตู้ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็ต้องคิดว่าไม่ได้เอาอะไรในตู้ไป คนร้ายรู้จิตวิทยาของมนุษย์เป็นอย่างดีเลย
แล้วนี่ได้มาจากไหน
มีคนวางไว้หน้าบ้านฉันอะ ทำไมอะ นายคิดอะไรหรอ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย กลับไปได้แล้วป่ะ ฉันไปทำงานต่อ
เฮ้ย นี่ แล้วนายไม่อยากรู้หรอ ว่าทำไมคนร้ายถึงอยากให้ฉันรู้เรื่องการตายของสารวัตรนิติ
BUGABOO อินเตอร์